ไปฝึ่งมหม่ม <ไป S 2> แล้วฝึ่งมหม่แล้วเอาเอาเอา,เอาสบ,บายดีทุกคนมัอนี้มาพอกับน้องหน่อยสาวเล่าคือเก่าเนาะนี่มัอนี้เฮาก็ไดมีโอกาสเนามานางลินน้ำหมูเฮาเนาะเซิงจุเพิ่นเนาะกะเป็นดีเจบอมีเวลาว่างเนาะไปตลอดเดือนหนึ่งจนใน ริมน้ำกันเทือ่อนึงเนาะโอ้โหลดล่ยัยเลยไลดแมเสียงมันก็อยากรบก,กวนเนาะนินึนงเดอ้อเพราะว่าไก่ทางเลขกเ,เก้าเนาะเด็กมัอนี้เฮากะอยู่ไฮอยู่หนะ้าคือเก้าอ๋อแม่แล้ว <c oughs> อยู่สวนน,วน,ออน้องเยนะ็นค่ะอีนนี่เนาะดีแล้วทีแม่อันปลูกอันต้นตะกบนี่ในโฮมตกตะกบแม่เดี่ยวโฮมตกตะกบ พะวาเข้ามาเ่อได้ยามได้เพื่อนเพิินกับบมีหฮมเนาะเฮาก็ได้มีโอกาสมานังหลินน้ำกันเนาะก,ก็คอกกือนัดกันแต่ผู้ไหลนัดเพิ่นแต่แต่ทิศก่อนผู้นี่เราก็สื้อตำม,มาตำหัวหอยมากินนอกก็คือเพิ่นบอกวา่าจะเห็ดพันปลาให้กินเนาะแต่ดังไฟยังบุลูกเบิ้งแม่ไปดัง,อ,งอีกเล้เนาะเดี๋ยวเขาก็ก,กินตำก่อนเนาทุกคนเนาะนี่ ทักทายสบายดีเอฟซีแน่ทายแน่ฮายายสบายดีสื่อน้่ไรแหละก็บอกสื่อน้ำสื่อน้ำฝนดีเจน้ำฝนเด้อดีเจน้ำฝนแอบแซวมาดีได้านี่โอ้เสียงโมมี่เสียงโมมี่เสียงหัวโมมี่เนาะซื้อน่ารักแหละสื้อใช้สื่อใ้สือเสียงโมมี่นะซื้อเสียงดีเจซื้ออ่ะดีเจซื้ออ่ะเนาะ เผดบอกว่าเสียงมูมี่เสียงมูม uh so uh <ah ี่ก uh ็เสียงมูมี่อันนี้นี่จะเป็นแม่เฮาเนาะแม่ของแม่ยาแม่ยาเป็นแม่ของดีเจน้ำฝนเนาะคือกันเลยงามคือกันเลยเนาะลูกงามกว่าแม่เลยแม่งามกว่าลูกของขันของเจ้าแม่งามกว่าลูกเสี้ยวไม่เม่แซ่บอยู่บ่เสี้ยว แสบแหงแสบแห้งถากินพันปลานี่ดังไฟยังบุลุกถากินพันปลาดังไฟยังบุลุกก็คือเพิ่นเก็บพักถ่าเฮาเนาะนี่เฮาสิถากินสีมือเพิ่นเนาะปกติเพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้ไผกินได้เฮาขึ้นมาแต่ละเทื่อมีแต่เฮานี่แหละเฮ็ดให้กินเนาะทุกคนเนาะก็คือไปเฮียนจบมาอีกเป็นตับปเส้ตปเฮียนจบมาแต่ตักปลาสิได้กินสีมือเพิ่นเฮาวผัดเพ้อๆบัดไปเฮียนจบวิชาสีมาอีก พัดเพื่อนพัดว่าเออว่าอะไรเห็ดไหนกินแน่เนาะเพื่อนว่าเห็ดบ่อเส่เพื่อนหนาเนาะก็เอยเทาก็เลยได้เห็ดไหนกินแต่ละเถื่อนเนาะจะได้กินนะได้กู้กินเส่เนาะก็คือข้ากระนังทานนี่เนาะให้เพื่อนกินตามก้อนแล้ะข้ากระจาหากินพันปลาซีมือเพื่อนอะไรเนาะซีมือกูเอ้ซีมือคอยล่างค้าคนเป็นคนล่างค้าเก็บค้า เบิ่งบุตอีแม่เ็ดกางล้างหวยแต่ว่าแจวกับปิ้งปลาเมนเมยเป็นคนเห็ดแล้วก็คอยเป็นโคตจัดกระตุกเจอจังชาประตุกผ้าทากกระตุกเลยรนี่อันนี้กระตุกผ้าทากกระผ้าทากเออคอยว่ากระตุกอ่าเออคือปิ้งปลาเพื่อจะปิ้งให้เฮากินเนาะแม่เป็นคนปิ้งบ่อแล้ว เลได้เสียบ่อเลบัววัปีกป้ากับสิบบเปน็นขนาดดังไฟย,ยังบัเป็นเลยนะนี่เป็นยู่อ่ะพอได้กินยู่เอด็ดยังกับบัเปน็นเนาะก็คือแต่น้อยก็คือแม่เห็ดมาให้เพิ่นกินเนาะก็คือบนเฮียนเฮียนนันไปอยู่สวรรค์เพิ่นจะซื้อแต่ของกินซุกเนาะซื้อของกินเขามากินก็คือไปเฮียนอยู่เวียงจันท์ เพิ Workers, I mean, oh, I I ่นก uh, ็ซื้อแต่ของกินสุกเอกทุกคนเลยกินแต่คอัพเปียแมนบ่เด็กเซ้นต้มหมี่แห้งเก่งต้มหมี่เออต้มหมี่เด้อเอยต้มหมี่แซ่บแมนบ่ต้มหมี่นี่โคตรเก่งเลยโคตรเซียนคนแซ่บว่าต้มหมี่สิไม่น่าเลอะทุกคนเนาะว่าไล่ใหญ่ห่างตัดผ้าไปตอนทีเฮาปิีงป่าเนาะ เพราว่าเห็ดดำแจวอีแม่เห็ดเดย้ยังบรทธานด้ลงมือซื้อเครื่องมาครบแล้วหรอือปะซื้อครบแล้วอ๋อโอเคแล้วไปเจอกันแล้วถูกต้อ้ตอนนี้เสี่ยวห้ากวสีเกือบป่าแล้วเนาะก็เป็นบุญปากอะไรมือนีหา่างว่าแท้ได้แต่แต่เกินมากมา,มาเฮือนเพิ่นนี้เนาะเพิน่พนบ่เคยเห็นในกินจัดถือ่อ จักคนคิดใั่เออสงสัยคิดว่าเออหมูโซ่แล้วก็เออเห็ดใี้กินซะประมาณนี่แหละเนาะเออสำนันแหละวัตถิไข่ถับอยู่บ่คือบหักเขาไปเบเลี่ยวหักเขากระยัดเขาใหม่ปากมันมันยังอันนั้นหักวัตถิไคเห็นนะเขาเออกระยักเข้าไปนี่ล้มบ่ล้มอยู่บ่ นนแล้แบบนั้นเลยเกองเือองกบาทห์เกนลือดวยทางนั้นอีแม่เห็นน้ำเจวนพนบอกว่าอย่าต้องเดอร์ขอเซตเองอาศัยอีกก็ได้อาศัยไเอาเอายอีกก็ได้อาศัยอีกโลดเรือบร้ายเออบรรุไปทางได้ก็ยาใส่ทั้งละใส่อีกเออใส่อีกทั้งนั้นเลย บนลูกกระยามืองค่ะเพราะว่าใช่ไม่ได้เข้มเกลือใดเข้มขี้มือมือบได้ล่างขอจะหยาดใส่มือเด้อใช่มีเพราะว่าทางเฮาวบริสู่อันใส่ซุปมือนอกแต่ว่ามือเฮาก็บได้เปืี่ยนยังหรอกเนาะโจ๊กมือโจกกดน้าเมื่อกี้โอ้ยอ่ะมือเฮาก็ล่างแล้วเนาะเพราะว่าทางอันทางล้างเพื่อนเพื่อนก็เลี้ยงมูเนาะทุกคนเนาะขาดไปมหู ทักแก้เบื้องนั้นเนาะโอ้สวผานผมไดนมนม้นี่ใครใครอยากกินหมูมาเด้อสิปีนหมูที่ปิ้งหมูสือกินคือบอกป้งให้กินอีกสงบที่ออเออเจา้ากินปลาก่อนพ่อดีมันใหม่ใหม่เนาะนี่ทุกคนเนาะตอนนี้ดีเจนโนกเอียงก็ได้ปีกันเลยนะทุกคนเนาะ <c oughs> ดีเจนโนกเอียง <c oughs> ดีเจนำฝน,นพอเขาเคยเอิญพนุกนเอียงเนาะแต่ <c oughs> ทุเล่เดีแต่มาสามผมเลยเนาะมาเอิญพนวะโนกเอียง แต่เพื่นเปลี่ยนซื้อแล้วดีเจน้ำฝนบได้เปลี่ยนซื่อน้ำฝนซีลินม<า>แม่ซีรินน่ะซือโนโอกเอี้ยงเนาะเพื่อนขวก็จะหกหกแม่เนาะเพราะว่าบ่ได้ซูยูโดนโดน,โดนอยู่เชือกแม่มาบะเนีย่ยถวยบัวอีสังเขาหลักไปมั <c oughs> ้มยมันอีรีได้หลักสวยถวยกันอย่างหลักพี่เยยลือกีรีรอเนาะเขาเขาถามมาเบิ่งตอนเพิ่นนั้น ผีกเนาะสิเป็นเธอไดเพราะว่าเพิ่นปีกปลาเธอได้เดี๋ยวมุนตลอดเนาะพอไปฝึกมาใหม่แล้วฝึกมาไมปฝึกมาใหม่เลยแมนบอแมนอันนั้ทุกคนตัดภาพไปตอนทีเฮาผีกจะเลยเนาะมาหอดขั้นตอนเพิ่ <c oughs> <c oughs> <c oughs> นผีพิ่นจะท้าผีกปลาเพิประทะหมูว่ะ <c oughs> ได้บ่ได้บม่มันสิลมมัได้ฮะอ้าวลองเบิง่งความพยายามอยู่สาความสำเร็จอยู่นั่นฮ่อนอีลีกะฮ่อน สิได้กินอยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะอ้าวอาวอ้าอ้าวหอนดีๆเนาะเพิ่นบอกเฮากี้นิดนึงเนาะทุกคนเนาะว่าไปเฮียนมาใหม่แล้วพีกิลี่เดี๋ยวฟาเกลฟาพีกิลี่ไปจะได้บอสผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยนึงผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยนึงโอ้แมนบอแเมน ไปเฮียนมา่ไหร่ล้วอีรีค่ะแบบว่ามันเบื้องต่ำเบื้องสูงขนะดนะไม่มันบบแข็งแห้งเด้ไม่มันโลง่งไม่โล่งือ oh. ได้กินอยู่ได้กินอยู่เด้ออันนี้มันบบได้ใหม่นอกนอกทุกคนนอกเพราะว่านังมันใหม่ซื่อเมันบบได้ใหม่มีมันมันจีเอาโลงต่ำแล้วน้องเอาเก็บฐานออกนอกหัวพอห่อนลิ่งเบิ้งหนา้าคอยกระหู ตัดถาบไปตอนทีเอาเห็ดแล้วนอนทุกคนเนาะตอนนี้เพิ่ดกะเห็ดน้ำแล้วแล้วแสบอยู่บ่เมือนี่แสบจุ๊่แสบจุ๊บบ่อย่าได้เห็ดหลุดมือบอได้กินแล้วขัหลุดมือดิเนาะเห็นว่าซีว่าซีก็แสบได้อียังอ่ะโอ้เรา เจ้าเผากระเทียมเหมือนบ่แเมนอันนี้คือเผากระเทียมกระเทียมใหม่ดำดำกระเทียมเนาะแซ่เด้อเด้อจังสีผ้าสีผ้าเต่งลงขอกหมูบ่ไปบ่ไปก็ไปสิเป็ซยังกินอิ่มแล้วก็ลงของหมูได้ได้ได้ไดว่าแต่แต่เต่งมาเนี่ยเต่งยังบ่เคยเห็นของหมูตัวจักเถื่อได้เดี๋ยวพาไปเบิ่งดีความเบิร์หมูโอเคโอเคได้แล้ว อสีปลาน,นี่ยกาโอ้เห็นว่าเป็นสีกาบแม,มนวันใหม่เด้อทุกคนเด้อ่นกระโปงออกแตนฮันตี้นี่โป่งออกบออก่พปง่งอันนี้หันโจมไปเออแบบนี้แหละไปใชกไปโจมแล้วกัตัางในโคมันจังบบห่อนเดจังบบห่อนอันอันนี้เดจังบบห่อนมือโ <c oughs> บแมนยงังเพื่อนกับคอนอันอันใหญ่ในเด้อเพื่อนกับสีหกหกแม่เนาะ เพราะว่าบบุเมญังคนบริสุยเนาะ yeah. แล้วแล้วแล้ว,ลวป,ปิ้งปลาสดๆมาแล้วเด้อน, <c oughs> นี่เนาะเด๋อเขาก็ก,กินบริไลดอกนี่มียสบายดีเยีย,ย,ยนห้องได้แล้วอยู่ม .4 แล้วอยู่ม .4 แล้วแนะน้ำสื่อแน่สื่อปลาน้อย ซื้อปลาน่อยอเมนบน่นบ่กเสียแมนงปลานอยโอ้กินซืตูดเพราะว่าใสกันดตยินแต่ซื้อกะตดกะตดอะไรเนาะจะบกินหรอเิดไอเจมก่อนเนาะมาจัดจานกันเลยเด้เพราะว่าถ้วยบวงเพิ่นม่แมนยังกระเาหลักไปเกเักไ แ,แต่อีตนอ้นอะไรเนาะนี่ใครจะมีเงินซื้อปลามากินคันคนกับคันยูเฮือนก็นนจ,จักว่าเข้าหลักไปกับบทจักปกูฮู้คือการจัะยูเฮือนเป็นไรคนยูเหรอว้าวแล้วว้าวอีกน,นกเป็นบุญปากอะไรดมือนี่ฮะนกเอียงเฮดกินอันน้ำฝนเ,น,น,เน,น,นาะซูรินเพื่อนละซูนกเอียงเนาะเพชร แพกคู่ได้นี่ย่ากับคู่กันเนาะกระตุ๊ดเนาะเอนกเอียเอากระตุ๊ดเอ้ยแมงวันก็สีหลายๆนี่เนาะก็บ่ติันข้าวเนาะเพราะว่ายามนี้ยามแมงวันหลายบ่แม่นังได๋หลายอะไรไดจังนี่เนาะเอาอันนี้เด้อแผ่นเมี่ยงนี่จุ่มลงไปเนาะ ปกติคันมีผักสลัดมันเขาจะเอาผักสลัดเนาะเพผัววัญญามนีผักสลัดบ่มีบ่แม่นยังอีแม่เอาไปขายให้เสานี่เนาะสวบเขาก็ได้กินแล้วเอาก็ใส่าพักนังตบหมอบงามเนะ <c oughs> าะเจ้าคือบอกขืนมาเทิ้งนี่นี่นี่นนขืนมานี่อ่านี่เขาจาจังเฮนดี <c oughs> เอาก็ใส่อันนีพ้พักพักยังเลยพักหอมป้มอมหอมป้มอม การใส่ผักพ,ก,พกพักเทวอ๋อเพิ่นหมากผักแท้าเนาะแม่นหอมป้อมแล้วก็หอมเปย์นะการเกษตรกรบปุ่นระวังมันของเด้อของคันซนเด้อกินลายคำกินลายคำลอกเลยนร้องเลิงมันลอกอู้บีแตกมา,าว่าอคมแล้วนี่ยามันคมแต่เท่ากับกินแต่ทั้งนั้น และย่อมันลายจนบีแตกสงสัยตอนดีบนดหดีบแล้วไปถือบอลบีมันเลยมันแตกเนาะจะหน่อยผัดปอนกันให้เบิ่งซะเดๆบอวอกำลังวานแมวลน่าสิเพลินกันเนาะบอได้วะแฟนบาบอ S <S จีไวเราก็จะได้แบบแนี้เนาะเอองามเลยงามงามงามแล้วนี่ฮปตัดแก้วมีกระตดกินได้ไหมอีกล่ะแวนถยอแง่อะไรก็ลากเรนเบจะีหน้าจอเลยหน้าจอก็ลากลีนบ่อะไรกินน ้ยกินแล้วนะแม่เอ้ยเจ้าพญานาคปตุอีบ่โอ้ยจอยจับลิงนอะเอามาซ้ำนี่แหละซ้ำนีน่แหละเจ้าโย่วบ่เด็กกินน,น้ำกันกระไรนี่บ่เผ็ดนอคือบ่พันในบ่าวเน่เคินหมดจัก ทางเรานี่แม่ีแม่ก็เคลิอมเกาะวัวจากจังเลยก็เกาะวัวไปก็มีอยู่ซัมนี้เนาะมีอายผู้นึ่งผู้คนยังไปเกลือหมูเนาะยังไปอันปนอาหารให้หมูเจ้ากินก้อนโลดเจ้ากินบมอสดดอกอันนี้ฮะเนาะ มดกัเอาไม่เออดเอฟซีหนี่ยโลมาโลมอมาเด้อเอทุกคนเด้ออยากนำเข้าอีกแล้วเนาะเนี่แม่บอกว่าเสพเสเนาะซ่บเนาะควอจะกินแต่รวนี่ค่รไปตลอด ไปกับมี่จะออกต่างแข้งตลอดนอสไลด์แข้งเองบริสุยูเนาะมันโบมี่โบมี่ปะโบแส่โบแซ่โบซำเห็ดเองเอาละนาะทุกคนนาะเฮาขออนุญาตกินก่อนเด้อเนาะมาเด้อมาเด้อเอฟซีทุกคนเด้อมากินน้ำกันเส่กึดครัวจะกันกึดอยู่ทางนั้นตอนนี้เฮาก็กิน แ,แล้วคเคี้ยวหอยแล้วทุกคนเบิ่งนี่จักแสบบ่วแสบสำเร็จเนาะก็คือรสชาติก็พอเขาจนว่าเจ้าคืบอบ่เปิดห่านแม่เนาะเขาอย่างไรเราเปิดห่านเด้เพราะว่าเราเห็นเขากินแสบแสบ,แสบอันนี้ไรให้แม,ไ<ด>แม่ได้เปิดแม่นคอยบ่เปิด <laughs> จะฝ่ายหญิงเป็นทางด้านเสิร์ฟเอามาเจียวใส่ทงเพราะว่าเขามาตอนนั้นเราก็เห็นเลือดแป้งเฮากินเนาะเลือดแป้งเป็ดเนาะเลือดแป้งเออให้แม่แม่เออนะแม่ แม่คั่วให้อีกได้ซื้อซื้อเป็ดเล่าหร้อก็ให้เล่าเห็ดให้เลยเนาะแมโปลูกนี่คำลูกคุ้นะลี่นี่ฮะมูก็มีคเามาซื้อมูก็สิคัว้ามวยเขามืดแล้วทุกคนเอ้ยเดนำแจวก็มืดนำแจ่วเสะบิบิได้เนาะอะคลิปนี้ซีมดตอนนี้แล้ะได้เสียวเอ้ยจกลงสานีได้ ฝากคงานนุคงานหาน่อยดิคุงานเหรอฝา <c oughs> อกาคุงานเลยคลิปก่อนอ้าวก็เป็นดีเจได้ก็ฝากคุงานเลยคุงานบอกโอ้ยมีแเจวาติดต่ตอมีแเจวายติดต่ตองานกับเฟซบุ๊กดีเจนังน้งคนสีหาราดกับดีเจเสือเฟซบุ๊กไอเสือเดีจะมีติดต่อทางเบอร์เดี๋ยวสิฝากไว้ให้อยู่ต้องคลิปต้องคลิปเนาะ ติดต่อเพิ่นได้นะคะกันเองเน,เนาะแต่ส่วนร้ายกันเอฟซีข่อยผัดคุณลาวผัดโบ้ร้ายมาได้เ,เนาะเพิ่นเบิ่งเนาะบนบนากับโอกาสมีหมกกัน,หลน <c oughs> แล้วมนะันก็ต้องมีหั่นแล้วเนาะอะไรเราทุกคนเนาะคลิปนี้กัสบสียังร้ายเนาะกับมานางลินกินนัวหัวมวนกับมูในแหล้นาะกับโบ้ได้กินอีสังดอกเนาะกินพันป้าเนาะแล้วกนะ็แมงวัน <c oughs> แม่กนะ็แมงวันเนาะอ่ะ คลิปนี้กับซิบุมีมยังายเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจเหเฮาในเด้อ hey, เนาะ,นะแต่สิสำคัญบึ่งโฆษณาอย่าขามโฆษณาเดอ้อเนาะคลิปหน้าพบก,กันใหม่บ๊ายบายบ๊ายบาย <Bye. S 1> <Bye. S 2> <laughs>